ผู้ประกอบการร้านแว่นได้แนะนำนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสายตาที่ต้องการวัดสายตาประกอบแว่นนะคะควรเลือกร้านที่มีคุณภาพเพื่อสุขภาพสายตาของตนเองค่ะ ปัจจุบันการวัดสายตาประกอบแว่นยังเป็นวิธีการแก้ปัญหาสายตาสั้นสายตายาวหรือสายตาเอียงที่ได้รับความนิยมมากแม้จะมีวิธีการอื่นเช่นการใส่คอนแทคเลนส์หรือการใช้เลเซอร์ผ่าตัดโดยการวัดระดับสายตาผิดปกติในปัจจุบันนั้นนิยมใช้เครื่องวัดสายตาอัตโนมัติซึ่งสามารถพบเห็นได้ทั้งในโรงพยาบาลและร้านแว่นทั่วไป นายสุรชาชุติปัญญบุตรผู้ประกอบการร้านแว่นและผู้เชี่ยวชาญด้านการวัดสายตาประกอบแว่นแห่งหนึ่งแถวบางแสนได้เปิดเผยว่าปัจจุบันร้านวัดสายตาประกอบแว่นที่มีอยู่เป็นจำนวนมากทำให้ผู้เข้ามาใช้บริการสามารถเลือกใช้ได้ตามความสะดวกแต่โดยส่วนมากของร้านวัดสายตาประกอบแว่นจะต้องใช้เครื่องวัดสายตาอัตโนมัติเพื่อหาค่าของสายตาก่อนเข้าสู่ห้องวัดสายตาเพื่อเลือกเลนประกอบแว่นเพียงเท่านั้นทำให้ได้แว่นที่ไม่ได้มาตรฐานใส่แล้วไม่สบายตาซึ่งในความเป็นจริงค่าสายตาผิดปกติที่ทดสอบได้จากเครื่องเป็นเพียงค่าประมาณขึ้นกับการเพ่งของสายตาขณะที่ตรวจ ซึ่งการตัดแว่นยังมีปัจจัยอื่นๆที่ต้องนำมาพิจารณาร่วมด้วยอีกเช่นการหาจุดโฟกัสของดวงตาซึ่งมีความสำคัญมากเพราะเป็นการใส่แว่นที่มีจุดโฟกัสไม่ตรงกับดวงตาหากมีค่าเพี้ยนไปมากในระยะยาวอาจส่งผลกระทบต่อดวงตาได้ นอกจากนี้นายสุรชายังฝากอีกว่าร้านบางแห่งจะตัดแว่นที่ไม่ตรงกับสายตาโดยอ้างว่าจะทำให้สายตาสั้นมากขึ้นแต่ความเป็นจริงแล้วการตัดแว่นที่ไม่ตรงกับค่าสายตานั้นจะทำให้สายตาสั้นมากขึ้นดังนั้นจึงควรตัดแว่นให้ตรงกับค่าของสายตา
เลนเนี่ยฮะชนิดของเลนเนี่ย คือเราต้องบอกกันว่าบางคนเนี่ยค่าสายตาไม่มีเลย00แต่ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นานๆก็จำเป็นจะต้องใช้บ้างนะครับ ส่วนการเลือกเลนเนี่ยบางคนทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ทุกวัน เราควรจะต้องใช้เลนที่ปกป้องแสงที่แฝงอยู่ในคอมพิวเตอร์ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนคิดว่าชีวิตส่วนใหญ่ไม่เคยทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เลยทำกับข้าวฝาดบ้านล้างจานเลี้ยงหมาก็เลนธรรมดาไปนะฮะต้องแยกกัน พอเราเช็คเครื่องนี้เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะได้เขาเรียกว่า ค่าสายตามาปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะตัดได้เลยนะฮะ เราต้องให้ลูกค้าไปเช็คละเอียดอีกทีหนึ่งโดยการอ่านแผ่นชาร์จ มันจะรู้สึกว่าสมมุติว่าสั้น400นะ 300ก็ใส่ได้ก็เห็นเนี่ย นะฮะแล้วปัญหาจะเกิดเพราะอะไร เพราะว่าการใส่สายตาไม่เต็มที่เนี่ย จะทำให้สายตาสั้นยิ่งขึ้น บางคนมาหาผมสั้น900บอกพี่ทำไมสั้นเร็วจังอะตอนเรียนอยู่ม.1 สั้นแค่100เดียวมหาลัยสั้น900แล้ว เพราะนี่ฮะเพราะการวัดตานี่ฮะสำคัญ บางคนสั้น100ต้องใส่100เต็มนะฮะไม่ใช่ใส่50ใส่50เห็นไหมเห็น เห็นฮะเห็นดีกว่าเก่าอยู่แล้วแหละเห็นดีกว่าไม่ใส่อะไรเลยแต่เขาใส่ให้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเข้าร้านแว่นเนี่ยคนส่วนใหญ่คิดว่าร้านไหนก็ได้ เหมือนกันหมดไม่เหมือนนะฮะ คุณควรจะดูร้านที่ตรวจวัดละเอียดแล้วก็ร้านที่ผ่านการรับรองว่าใส่ไม่ได้ทุกอย่างเราเคลมฟรีให้หมดนะฮะ ต้องดูนิดนึง